สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันออกสลากงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เรามาเจอกัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก ของงวดแล้วนะคะอ่า อี พี นี้จะเริ่มที่แนวทางของอาจารย์สมยศหรือถนนแสงมนาตลาดนะ แนวทางของหวยเงินเทวดา แนวทางของใบฟ้า แนวทางของแอดเหนือ แนวทางของพี่หนวดใจดี แนวทางของแอดยุ แนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะ แนวทางเพิ่มเติมแอดคูเมืองเพิ่มเติมมาสองฉบับ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางไม่มีบนเทพบรรเลยสกลเทพนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่แนวทางของอาจารย์สมยศนะคะ หรือว่าถนนสามนาตลาดนะงวดที่แล้วก็ต้องบอกว่าเข้าใช่ไหมนี่ได้ เก้าศูนย์ สอง ตัวล่างตรงๆนะ แล้วใครนะคะที่ตัด หนึ่งแปด เนาะก็จะได้สองตัวบนเข้าตัวกลับใช่ไหมสำหรับในงวดนี้นะคะ ได้มาแล้วเนาะให้มาชุด สาม ตัวก็จะมี แปดสามห้า ห้าสามเก้า และ สี่หนึ่งห้า ส่วนชุด สอง ตัวนะคะก็จะมี สองสาม เก้าหก และ แปดสาม นั่นเองนะคะ งวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าอาจารย์สมยศจะเข้าอีกไหมนะ แคปหน้าจอไปท่านใดถ้าที่รอหรือว่ากำลังตามหาอยู่นะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของหวยเงินเทวดาเนาะสำหรับในงวดนี้ให้มาให้วิ่งบนที่ เจ็ด ให้ สาม ตัวมานะคะ แล้วก็ สอง ตัวเน้นๆที่ ศูนย์เก้าเจ็ด และ เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด นะ รอง ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้าหก หกเจ็ดหนึ่ง และ หกแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็ในทางล่างให้วิ่งที่ เจ็ด นะ แล้วก็ส่วนล่างมานะคะ เด่นๆที่ สามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง และ เจ็ดสอง แล้วก็ให้กันนะกันบนล่างที่ สามเก้า ห้าเจ็ด หกหนึ่ง หกเก้า และ แปดเจ็ด นะคะ หรือท่านใดที่ไม่ชอบนะคะ ก็สามารถที่จะวินเอาเองเลยก็ได้นะคะ มาครบบน ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด เก้า นะคะ งวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าหวยเงินเทวดาจะเข้าไหมเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของใบฟ้าสำหรับเจ้านี้มีท่านหนึ่งนะคะได้ขอมานะคะ แอดเพิ่งได้ข้อมูลมานั่นเอง ในงวดนี้ให้มาก็จะมี ห้าเจ็ดสาม สามเจ็ดแปด สามเจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามห้า สามแปด และ สามเก้า ใบฟ้า โดยคุณโก้ปนวิทย์หรือว่าคุณกรกาฬสินธุ์นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดเหนือนะคะสำหรับเจ้านี้เนี่ยได้มาแบ่งปันบ้างเป็นบางงวดเนาะ ในงวดนี้ให้มาเป็นชุดสองตัวบนล่างนะคะ ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า และ สามสอง ย้ำนะคะว่าแนวทางทุกแนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปันนี้นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเวลาแอดนำเสนอก็จะนำเสนอภาษาบ้านๆเรานะคะ ก็จะได้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ พี่หนวดใจดีนะคะ ให้มาเขาบอกว่างวดนี้เนี่ยให้วิ่งบนที่เจ็ด ให้ชุดสองตัวและสามตัวมานะคะ ก็จะมี ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด และ หนึ่งห้าเจ็ด นะคะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็ลุ้นนะ พี่หนวดใจดีนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดยุนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาเลขเด่นที่ สาม สี่ เจ็ด แปด นะคะ เด่นสุดที่ แปด รอง เจ็ด นะ ให้ชุดสองตัวมาก็จะมี สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด สี่ เจ็ด สี่ แปด และ เจ็ด แปด เน้นๆที่ สาม แปด สี่ เจ็ด และ เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็ให้เน้นสุดที่ เจ็ด แปด นะคะ ส่วนชุดสามตัวนะคะ ก็จะมี สาม สี่ เจ็ด สาม สี่ แปด สี่ เจ็ด แปด และ สาม เจ็ด แปด หรือวินเอาเลยก็ได้นะคะ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด นะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าก็ลุ้นกันนะ แอดยุนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะ ในงวดนี้ให้มาเป็นแนวทางอยู่เป็นฉบับแบบพิมพ์เนาะก็จะมี หกศูนย์ เก้าหก เจ็ดเก้า สามแปด ห้าศูนย์ และ เก้าหนึ่ง นะ งวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ ผีเสื้อเทวดาให้โชคนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางเพิ่มเติมของแอดคูเมืองนะคะ ได้มาสองฉบับฉบับแรกฝั่งซ้ายมือเป็นฉบับรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายเนาะให้มาก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง และ เจ็ดศูนย์ นะคะ แล้วก็ฉบับที่สองฝั่งขวามือเป็นชุดเม็ดเดียวให้มาคือ สี่เจ็ด นะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะแอดคูเมืองนะคะแคปหน้าจอไปท่านใดนะคะที่รอหรือว่ากำลังตามหานะคะ แนวทางหาได้ที่หน้าปก อี พี ได้เลยนะคะเพราะว่าแอดจะขึ้นชื่อไว้แล้วก็จะเรียงตามนั้นเลยนะ แล้วเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของ อ่า เทพบรรลือนะคะซึ่งเป็นฉบับไม่มีบนนะคะเพิ่มเติมมาเนาะสัปดาห์ที่แล้วนั้นผ่านไหมไม่มีบนหกนั้นผ่านใช่ไหมคะเพราะว่าออกสี่แปดหนึ่งนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะไม่มีบนเทพบรรลือให้มาคือเลขศูนย์อ่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก ของงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันออกสลากแล้วนะคะอ่าแอดก็อยากให้อ่าหลายๆท่านนะคะแล้วก็ ให้ทุกคนด้วยนะคะอ่ามีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้นะคะซึ่งอ่าในช่วงวันนี้วันที่สิบหกใช่ไหมคะก็อ่าจะเป็นวันที่อ่ารถติดเนาะ <laughs> เพราะว่าหลายๆท่านก็กลับมาจากการอ่าไป พักผ่อนนะคะไป อ่าเที่ยวหรือว่ากลับบ้านไปหาครอบครัวนะคะก็ฉลองกันนะแล้วก็เดินทางกลับก็จะรถติดนิดนึงนะคะก็อดทนกันนิดนิดหน่อยเนาะอ่าแล้วก็เราก็มาฟังข่าวดีในช่วงเย็นประมาณสี่โมงนะคะอ่าใครจะมีโชคมีลาภบ้างนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ยี่สิบหก ใช่ไหมคะ แล้วก็ เราจะเจอกันอีกนะคะ ก็เป็น อี พี ที่เป็น ขึ้น ต้นด้วยว่า คลิปสุดท้ายก่อนเที่ยงงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยจะมีหลายแนวทางนะคะ ซึ่งแอบจะบอกอีกทีว่าวันนี้จะไม่ได้ขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ จะ ถ้าจะดูก็คือให้เปิดคลิปเข้าไปดูเลยนะ แอดขอสำหรับในงวดนี้ แอดของวดหนึ่งนะคะ จะไม่ได้ขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ ก็เลยจะ ยังไม่ทราบนะคะว่า จะมีแนวทางไหนบ้างเนาะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะ แอดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ รีบๆดูกันนะ สวัสดีค่ะ